สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมทำง่ายมานำเสนอค่ะ กับเมนูขนมถ้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีหางกะทิ สองร้อยหกสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า หกสิบห้า กรัม แป้งเท้ายายม่อม สามสิบ กรัม เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สองร้อย กรัม อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนหน้าขนมก็จะมีหัวกะทิ สามร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันค่ะ เราจะเริ่มจากผสมแป้งข้าวเจ้า เกลือ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะค่อยๆเทกะทิลงไปนวดผสมกับแป้งค่ะ นวดจนแป้งกับกะทิละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเรานวดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือนวดคนผสมให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ดน้ำตาลก็ละลายดีค่ะ นวดจนเนียนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำส่วนของตัวหน้ากะทิกันค่ะ เราจะใส่เกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้าลงไปในหัวกะทิค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีเช่นกันนะคะ คนผสมจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถนำตัวทั้งตัวแป้งแล้วก็ตัวหน้าไปกรองได้นะคะ ถ้าใครต้องการความเนียนมากๆ ต่อมานะคะเราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรงค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะนำถ้วยตะไลขึ้นไปนึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ การนึ่งถ้วยตะไลนะคะ จะทำให้ตัวขนมไม่ติดถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดตัวแป้งลงไปค่ะ ก่อนจะหยอดตัวแป้งนะคะ เพื่อนๆต้องคนตัวแป้งในชามผสมให้เขาเข้ากันดีอีกรอบนะคะ ไม่งั้นตัวแป้งจะนอนก้นค่ะ เมื่อเราหยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานึ่งด้วยไฟปานกลางประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ จนแป้งสุก เมื่อแป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาแล้วก็หยอดตัวหน้ากะทิลงไปค่ะ เราจะนึ่งต่อด้วยไฟแรงนะคะ ทีนี้เพื่อให้หน้ากะทิเนี่ยแตกมันสวยนะคะ นึ่งประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ เมื่อเรานึ่งจนตัวขนมของเราสุกดีแล้วนะคะ สังเกตว่าหน้ากะทิเนี่ยจะฟูแล้วก็แตกมันแบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ยกลงจากเตาเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมถ้วยน้ำตาลปี๊บของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายค่ะ ที่สำคัญอร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ